สวัสดีทุกคนเว้ยโอ้โหดูเลเวลกูไม่โคตรส้นตีนเลยมันก็เต็มแล้วทำไมเลเวลกูยังไม่ได้วะสงสัยต้องกัดแล้วนะครับงำอ้าวยังไม่ได้อีกไอ้เวรไอ้เบรดกูต้องกัดอีกทีนึงใช่ไหมโอเคโอ้โหและก็อัพ damage ไปนะเพราะว่าวันนี้เรามีแผนที่จะไปจับเจ้านกยักษ์กันเพราะว่ามันเป็นหนึ่งในตัวละครที่ทำประโยชน์ได้ดีสุดไปเลยนะครับและไอ้พวกนั้นมันทำอะไรกันวะน่ะช่างมันเถอะโอเคคราวนี้เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะนะยูนิคอร์นเหรอโอ้โหมันมีประโยชน์อะไรไม่มีประโยชน์กูไม่สนผมเน้นใช้งานครับผมผมไม่เน้นความสวยงามกูอยู่ในเซิร์ฟนี้คนเดียวไม่ต้องอวดใครครับเหมือนพวกคุณนั่นแหละตอนส่งการบ้านก็ทำแบบลวกๆไปใช่ไหมล่ะขอแค่มีคะแนนไม่ต้องเอาเต็มสิบหลังจากที่ผมหา quest ซันโคแอตลัสมาเป็นเวลาอย่างยาวนานผมก็ได้เจอมาแล้วแต่ปรากฏว่าเลเวลมันสิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบโอ้โหมันน้อยเกินไปผมก็เลยไปถวายกล้วยให้กับพระบิดาและก็ขอพรให้ผมเจอตัวเลเวลเยอะๆทีและในที่สุดพระบิดาก็ช่วยผมได้ผมเจอตัวเลเวลเท่าไหร่วะดูดิสองร้อยสี่สิบใช่แล้วนี่แหละถึงอาจจะเยอะไปหน่อยแต่ไม่เป็นไรยิ่งเยอะยิ่งดียิ่งยากยิ่งรักเอ้ยเกี่ยวแล้ว ผมบอกเลยว่าผมเคยเป็นอันดับหนึ่ง Free Fire ยิงแค่นี้ไม่พลาดหรอก
อ้าวเงียบทำไมอะ
จะนกโง่กันทำให้ฉันดูแย่แน่ เอาละทาเปจัดการมันลูกนี่ เออกูนั่งเบาะหลังเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นเบาะหน้าก่อนเออโอ้โหต้องบินตามธรรมดาแล้วแหละโอเคนกมันหายโกรธแล้วผมว่าจริงๆจากหน้านี้ไม่น่าจะโดนนะ ไปทาเปจัดการมันลูกนี่บินตามอย่างนี้เลยแต่ว่าข้อเสียคือทาเปผมบินช้ากว่าไอ้นกนั่นนะแต่ไม่เป็นไรค่อยๆไปก็ได้ไม่เอาไม่รีบร้อนถึงความจริงกูจับมาสามรอบแล้วก็เถอะ แล้วก็กด restore มาใหม่เนี่ยช่วงนี้ก็ฟังเพลงไปยาวๆเลยจ้า
Then nothing got a dream like a sweet night. Hey, come on closer. Now I'm waiting for you, but don't hurry, oh slowly. Oh yeah, the moon is around us. You look into my eyes, together feel so high. To make up with your twilight, my only, my bestie. You fall into my love. Let me if you want tonight. Little more shining star to the sky, looking high. All the people, you're the one and only you know. Want to be with you, call my name, love, ooh. Somebody else, and that is you. Ooh, ooh, falling in with
เออได้เวลาใช้ปืนกลละ
the only one doing me. You already feel it there.
เออตาเปใจตาเปตาเปไอ้เหี้ยกูยิงไม่โดนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตาเปใจเย็นดิตาเปทับโอ้โหโอ้โหโอ้โหโอเคโอเคโอเคยิงได้ต่อยิงได้ต่อไอ้นี่มันเลือดว่าเยอะครับเลือดมันเยอะครับไม่ต้องกลัวมันตาย อยู่ไกลแบบนี้ก็เล็งสักหน่อย <laughs> ผมบอกว่าลูกบอกยาสลบเนี่ยมันจะเคลื่อนที่ช้ากว่าปืนปกตินะแบบกระสุนปกติไอ้นกเปรตกูโคตรสิ้นเปลืองนกกระสุนกูเลยเอาจริงผมไม่ค่อยตั้งใจจริงๆเท่าไหร่ถ้าผมตั้งใจจริงๆก็แบบไม่ไม่ได้ตายแบบนี้นะแต่ถ้าร้อยมันหายก่อนและจากนั้นก็ค่อยๆเข้าไปยิงที่หัวมันจะทำค่าตลบได้มากกว่าแล้วก็ไม่ค่อยเปลืองลูกกระสุนเท่าไหร่นะครับแต่ว่าข้อเสียคือมันค่อนข้างจะช้าก็ต้องใจเย็นหน่อยนะครับผมเพื่อให้ได้ผลที่ดีอ่าจากนั้นผมก็จับไม่ได้นะครับครั้งนี้เป็นครั้งที่สามแล้วมาดูว่าผมจะสามารถจับได้หรือเปล่าไอ้เปรตมันโดนกูแน่แน่แน่โอเคบินไปเลย target โจมตีมันนะนม บอกเลยว่าต่อไปนี้จะเป็นอะไรที่โคตรจะยาวนานในการจับนกยักษ์นะครับผมเพราะฉะนั้นเราจะเปิดเพลงนี้ด้วย
เออจับแล้วสิคราวนี้ตั้งใจแล้วผมจะอัดเฉพาะหัวมันนะครับ และก็รอมันหายโกรธก่อนจะได้ยิงแบบแม่นยำนะครับผมเราจะไม่ไล่ยิงแบบตะกี้แล้วโอ้โหตะกี้ยิงกลางหำเลย
และในที่สุดก็ได้ไปเรียบร้อยแล้ว
โอ้ยทรบอลยาอย่าทรบอลนกยักษ์เนี่ยเปรียบเสมือนเป็นสัตว์กินพืชถึงมันจะกินเนื้อก็ตามนะมันเป็นสัตว์กินพืชที่อยู่ในระดับสัตว์กินพืชขนาดกลางเท่ากับสามเขาโลสเตโกอะไรพวกนั้นนะครับแต่ถ้าเป็นขนาดใหญ่ก็เป็นเพศแบบพวกพาราเซอร์หรือว่าบรอนโตนะครับถึงจะเป็นขนาดใหญ่
อย่าไปกัดนกยักษ์กูเด็ดขาด taming มาลดไอชิบหาย
โอ้โห taming เหลือ เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์บวก เก้าสิบห้าเลเวลโอ้โหถ้าไม่เสียนะน่าบวกประมาณร้อยเลเวลเลยอะ
เออไม่เป็นไร เดี๋ยวผมขอตัดไม้ทำไอ้นี่ก่อน
นะครับนี่ทำลวดหนามก่อนนะครับจะได้ทำให้
อ้าวเฮ้ยตุนมาทำอะไรกูเนี่ยเฮ้ยตุนไอ้ตุนออกไปตุนเอออย่า
โอ้โหเฮีย taming เหลือห้าสองแล้วชิบหายแล้วไงโอเคไม่น่าจะเป็นตัวอะไรมาแล้ว
เฮ้ยทีแรกไอ้สัสเลยโอ้โหโอ้โหอย่าอย่าเฉียวนะอย่าเฉียวนะมึงอ่ะมึงอย่าอย่าได้แม้แต่จะคิดไอ้ชิบหาย
โอ้โหไม่เป็นไรฮะมันกัดไม่แดงเท่าไหร่เพราะว่าเรามีชุดเกราะ
ของตาเป็นจราที่ถึกมากๆ
ผมก็เลยอัพแต่ damage ไงเพราะว่าชุดเกราะผมเกราะเยอะแล้ว
อย่ามีใครแม้แต่ต้องนกกูนะจ๊ะนกข้าใครอย่าแตะทั้งนั้นวางอย่างบรรจงชงข่าว
เอ่อก็บรรจงอยู่นะ
กูว่าเดี๋ยวไอ้พวกอารมณ์ไม่มากัดนกกูได้เลยไม่ไหวแล้วต้องรีบเข้าไปบวกก่อนอย่ามายุ่งกับนกกูไอชิบหายเปิดเพลงนี้แม่งเลยไม่ไหวแล้ว เฮ้ยเฮ้ยมึงจะไปไหนมึงจะไปไหนอย่าอย่ากัดนกกูไอชิบหายมึงอย่าทำมึงจะทำมึงห้ามกัดนกกูไอเหี้ยอย่ามึงกัด
กูได้แต่มึงห้ามกัดนกไอ้สัตว์อย่าอ้านกกูไม่นกกูแล้วกูเดินช้าชิบหายกูบินช้า
ไอ้เหี้ยอย่ากัดนกกู นก
โอเคสวยโอเคโอเคโอ้มึงมึงมึงอีกตัวนึงเออนั่นแหละโดนหนามโดนหนามดีแม่งกระเด้งเลย
แถวนี้แม่งเถื่อนไม่แน่จริงมึงอยู่ไม่ได้เดี๋ยวผมตัดไปตอนที่ผมให้อาหารมาเลยละกันนะครับผมไป
เออตอนนี้ก็มืดแล้วนะครับผมเอ้ยแต่แต่กูนอนไม่ได้ไอ้จัดโอ้หิวน้ำดีกว่าเว้ยนี่ถ้าเรานอนหลับคืนนี้คือผมได้นกเลยนะครับผมเนี่ยมัน taming กำลังขึ้นเลยเพราะว่าผมใช้ยาคูณสิบด้วยนะครับผมถ้าผมไม่โดนลด taming นะน่าจะขึ้นทีละยี่สิบนะอันนี้ขึ้นทีละสิบอ่ะมาดูแล้วนะครับไม่มีตัวอะไรมากัดโอเคกำลังดีเรียบร้อยมาเรานอนกันเลยดีกว่าเออแล้วเจอกันพรุ่งนี้นะเจ้านกงำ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 โอเคเราได้นกเรียบร้อยแล้วโอ้โหเหี้ยจับโคตรยากเลย
ตั้งชื่อว่าอะไรเนี่ยเอาคิดชื่อทีหลังแล้วกันแต่นี่ผมก็ได้จับเรามาเรียบร้อยแล้วแล้วมันสองร้อยแปดสิบแปดนะครับ
ผมขึ้นว่าขึ้นมาสี่สิบแปดเลเวลก็
ถือว่าไม่แย่เท่าไหร่แล้วไม่เกี่ยวอะไรกับทำเป็นจารากูเนี่ยเฮ้ยเราเจอทีเล็กล่านอีกแล้วอ่ะเนี่ยไข่ทีเล็กน่ะเดี๋ยวผมพาเจ้าเควสเซากลับภูเขาไฟกันเลยดีกว่านะครับผมไปถ่ายรูปหน้าปกพร้อมทีเล็กเลย เจอว้ามาแล้วจ้า
อาหารนั่นไงทีเล็กก็อยู่ตรงนั้นอ้าวเฮ้ยทีเล็กก็เป็นตัวเมียเนี่ยมีไข่ด้วยว้ายตายแล้ว เออมึงเลอเหรอ ไอ้ชิบหายกิ้งก่าทอร่ากูแต่ไม่เป็นไรเอาทำกิมบอทีเล็กก็ไม่แย่นะครับ
แล้วทำไมไม่ออกไข่วะเองแคโรฮะกูไม่ได้ใช้งานมึงหาเหล็กหนักตรงไหนเลยเฮ้ย
โอ้
เป็นตัวผู้
อ่าผมได้ใส่โปรตีนดันหรือว่าทาสีให้กับนกเป็นที่เรียบร้อยนะฮะอัพอะไรดีครับคราวนี้อัพ stamina ดีไหมเออแต่ว่ามันก็คงไม่ค่อยลดเท่าไหร่หรอกถ้าเทียบกับทาเปจาราแล้วนะเออไอ้นกเนี่ยมันก็ไม่ได้เหนื่อยง่ายตรงไหนอ่ะอัพเป็นเลือดไปละกันนะครับโอ้โห อย่าโอ้โหไอ้เบรกกูลืมไปเลยว่าท่ามันยกคอขึ้นดีกว่า
และนี่คือหน้าตาของเควสโคแอตลาสนะครับผมเนี่ยโคตรหล่อโคตรเท่เทียบกับทาเปนี่มันคนละชั้นกันเลย
ก็กูอยู่ชั้นสองอ่ะไอ้พวกชั้นต่ำ
โอ้โหพูดอย่างนี้เดี๋ยวเปลี่ยนชื่อให้นี่นี่ตบโตดเทนี่มันชื่อแฮร์รี่ไปเลยเป็นตัวเมียเสือกชื่อแฮร์รี่ปะโถโอ้ยทำอะไรไปโอ้โหโอ้ยมิวกี้มึงขี้ต่อหน้ากูได้นะมึงโดน
อ้าวทำไมกูผิดวะ
โดนตุ๋ยแน่เออ
อ้าวผมมีของขวัญให้
โอเคดี
จบครับ